สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพีทนะครับที่ MK Motor Trade นะฮะวันนี้แท็กทีมนะครับรถ เจ็ด ที่นั่งรถครอบครัวยอดนิยมนะราคาประหยัดนะวันนี้มาในรูปแบบของ Mitsubishi Pajero Sport นะฮะ ซึ่งเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งที่ถือว่าออปชั่นและก็ราคาคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับถ้าเทียบปีต่อปีเจนต่อเจนนะฮะอ่ามาดูคันแรกเลยนะฮะตัวนี้สีน้ำตาลนะมองเห็นแบบนี้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะฮะตัวนี้เป็น Mitsubishi Pajero Sport ปี สองพันสิบเอ็ด นะตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า จี ที หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะก็คือว่าเป็นตัวท็อปของปี สิบเอ็ด นั่นเองนะตัวนี้นะครับ นะจะได้ในเรื่องของ นะไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะฮะ pop-up ฉีดล้างกระจกเหมือนกันนะฮะคือออปชันเนี่ยตัว Pajero เนี่ยต้องบอกว่า เปิดตัวออกมาป้ายแดงนะครับปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยถือว่าออปชั่นเหนือกว่าคู่แข่งเยอะเลยนะและคันนี้นะครับนะแม็กเนี่ยขอบ สิบแปด และยางปีใหม่ด้วยปี ยี่สิบสองถึงสี่เส้นนะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าราคานะครับ อยู่ที่ สี่ห้าเก้า นะฮะแต่เฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะครับจัดไป สี่สี่เก้า นะครับพร้อมประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีนะให้เยอะที่สุดแล้วนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการนะครับตัวนี้ลูกค้าที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาที่เบอร์ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับติดต่อได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะตัวนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะจะได้เป็นภายในสีน้ำตาลนะครับนะมีกล้องนะครับนะเปิดปิดไฟหน้าก็ออโต้นะครับปรับระดับไฟหน้าออโต้นะครับตัวนี้มีเครื่องเล่นมีกล้องนะครับนะ พร้อมสับ entertain ได้ภายในสีน้ำตาลนะครับนะภายในสีน้ำตาลเจ็ดที่นั่งนะครับอ่า นะครับ เบาะแถวสองพับ หกสิบ สี่สิบนะครับนะ พับได้ นะครับพับเบาะแถวสองแถวสามได้หมดเลยนะ ตัวปีสิบเอ็ดเนี่ยนะเบาะมันจะ สามารถเลื่อนได้อยู่นะนะฮะอ่ะ นะครับ สามารถเลื่อนได้ นะครับอันนี้คือออปชันของปี สิบเอ็ดนะครับเบาะสามารถจะเลื่อนได้ไหม นะฮะ คือสามารถที่จะเลื่อน ปรับ ออปชันได้หลากหลายนะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับใครที่เป็น ครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวนะครับ นะก็ถือว่า Pajero Sport นะครับนะตอบโจทย์ได้ดีที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าเป็นรูปลักษณ์ของรถนะครับราคาของรถออปชั่นของรถเนี่ยดูดูในส่วนของด้านหลังเห็นไหมเซ็นเซอร์นะครับสองตำแหน่งเนี่ยก็เป็นกล้องด้วยนะฮะ นะ นะเซ็นเซอร์สี่ตำแหน่งด้วยนะฮะอันนี้เห็นไหมเซ็นเซอร์สี่ตำแหน่งนะฮะโทษทีนะครับมีกล้องหลังให้นะครับมีปัดน้ำฝนหลังให้นะครับ นะราคาก็ประหยัดด้วยตัวนี้เรทผ่อนอยู่ เจ็ดพัน เองนะครับถ้าลูกค้าท่านใดที่มีเครดิตดีๆนี่ก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับจัดเต็มได้เลยไม่ต้องออกเงินสักบาทได้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นออปชั่นนะครับสำหรับตัว สีน้ำตาลนะครับนะเรทผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะนะฮะ นะก็ถือว่าเพียบพร้อมนะครับ สำหรับรถนะปี สองพันสิบเอ็ด ได้ออปชั่นขนาดนี้นะครับ นะมาดูในส่วนของพวงมาลัยนะเป็น multifunction มี cruise control ให้นะครับอย่างที่ผมบอก นะฮะ นะหน้าจอนะครับสวยงามนะฮะไม่แพ้เลยนะครับเกียร์อัตโนมัติตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับสามคันนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องดีเซลหมดนะฮะอันนี้ผมพาดูสีน้ำตาลนะฮะออปชั่นประมาณนี้อ่ามาดูในส่วนของสีเทานะฮะ สีเทาขยับปีขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับเป็นรุ่นท็อปนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนเหมือนกัน pop-up ฉีดกระจกเหมือนกันนะตัวนี้พิเศษได้ชุดล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ดอกยางเต็มๆนะฮะใช้กันไปยาวๆนะครับไฟเลี้ยวที่กระจกข้าง นะฮะกระจกข้างก็เป็นโครเมียมพร้อมมือเปิดเป็นโครเมียมต่างๆนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยดูสังเกตเลย นะครับเบาะเป็นภายในสีดำนะฮะ ภายในสีดำทั้งหมดเลยพร้อมจอ นะครับ จอกลาง นะฮะ จอหน้าจอหลังจอกลางมีนะครับแอร์ราวด้านบนนะฮะ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน นะครับวันนี้จัดไปนะฮะลดให้เฉพาะลูกค้าในคลิปนะครับเอาไปสี่เก้าเก้าพร้อมประกันเครื่องเกียร์นานสองปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะฮะจัดกันไปยาวๆนะฮะลูกค้าเครดิตดีเหมือนเดิมนะฮะ นะลูกค้าเครดิตดีเหมือนเดิม นะครับ ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์นะครับโครงสร้างหลักเดิมๆนะฮะตัวนี้ไม่มีชนนะฮะไม่มีชนหนักนะครับน็อตทุกตัวไม่เคยขยับนะฮะไม่ถอด เม็ดอาร์คยังชัดเจน นะฮะสำหรับสีเทาคันนี้พร้อมชุดแต่งล้อแม็กขอบยี่สิบนะฮะภายในเป็นโทนสีดำนะฮะแอร์ราวด้านบนจอ ดี วี ดี ตรงกลาง นะครับกล้องมองหลัง นะรวมไปถึงเซ็นเซอร์กระยะให้สี่ตำแหน่งนะฮะจัดไปนะครับตัวนี้ฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะครับพร้อมรับประกันเครื่องเกียร์นานสองปี นะฮะสี่เก้าเก้าในคลิปนี้นะครับเพราะว่าลดให้แล้ว หนึ่งหมื่น บาท อ่ะมาดูคันอีก คันหนึ่ง ตัวนี้ขยับปีขึ้นมาอีก นะฮะตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะฮะก่อน Minor Change นะครับ นะ ไฟหน้าเหมือนกันนะครับ เครื่องดีเซลทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ สองจุดห้า จี ที Sport เหมือนกันหมดนะครับ ตัวนี้นะก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าอินเตอร์นะครับอินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็เทอร์โบแบบแปรผันนะครับ วี จี Turbo นะเหมือนเดิมนะครับ ไฟหน้า pop-up นะฮะไฟหน้า pop-up นะแล้วก็ โปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้สภาพเดิมๆล้อเดิมๆนะครับ เป็นรถเดิมนะครับ เน้นรถเดิมๆเลยนะครับ อันนี้ก็ไฟเลี้ยวนะครับกระจกข้างนะฮะภายในสีดำเกียร์อัตโนมัตินะครับ มีจอมีเครื่องเล่นเอาพายเดิมๆนะฮะเปิดปิดไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนปัดน้ำฝนออโต้เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ นะรวมไปถึงจอนะฮะจอด้านบนตรงกลางนะฮะ นะจอด้านบนตรงกลางแอร์ราวนะฮะเบาะพับได้นะเจ็ดที่นั่ง ตัวนี้ ห้าสามเก้า นะครับ เปิดราคาไว้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจคลิป แคปหน้าจอเข้ามาเลยนะครับโทรเข้ามาก็ลดไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แถมฟรีประกันเครื่องเกียร์นาน สอง ปีนะฮะ ดูนะฮะตัวนี้ภายในเป็นโทนสีดำแล้วได้เป็นออปชั่นตัวท็อปนะครับแอร์ราวด้านบนพร้อมจอนะฮะในส่วนของด้านหลังก็อย่างที่บอกนะครับ มีชุดกล้องนะครับ มีชุดเซ็นเซอร์นะฮะโครงสร้างหลักเดิมๆนะครับน็อตซอกในนะฮะตัวนี้ฝาหลังไม่เคยขันไม่เคยไข นะฮะรถสวยๆนะอยากได้รถสวยๆโทรเข้ามาได้เลยนะครับ MK Motor Trade วันนี้มีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ ต้องบอกว่าผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะกับคันนี้นะครับ ในส่วนของเลขไมล์นะครับนะในส่วนของเลขไมล์นะครับ ดูท้ายคลิปใครดูมาถึงนี้แล้ว ตัวนี้วิ่งมาแล้ว สองแสนสองหมื่น โล อันนี้คือไมล์มาอย่างนี้เลยนะครับ ในส่วนของคันนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ ประมาณแสนเก้านะครับ ในส่วนของคันนี้วิ่งมาแล้วแสนแปด นะครับ สีขาวนะฮะวันนี้กับ MK Motor Trade นะครับนำเสนอรถยนต์นะครับ มือสองคัดคุณภาพเกรด A นะครับ ใครสนใจยังไงก็ทักเข้ามานะครับ ไลน์เข้ามาหรือว่า โทรเข้ามาที่เบอร์ของเรานะครับ วันนี้พีทแล้วก็ทีมงานน้อง MK Motor Trade ทุกท่านก็ลาไปเท่านี้ครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ
Premium Beat dot com.